ใครอยากทำงานด้านบริการ อยากเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย อาชีพที่ใฝ่ฝันของน้องๆหลายคน พาไปดูภาพบรรยากาศงาน BU Open House สองพันยี่สิบสาม ของคณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวมกรุงเทพกันค่ะ น้องๆที่มีใจรักในการทำอาหาร การท่องเที่ยว หรือการบริการทั้งสายการบิน หรือเรือสำราญ ต้องมาที่คณะนี้เลยค่ะ จะมีสาขาอะไรบ้างไปดูกันเลย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เรียนรู้หลักการใช้ภาษาทั้งการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน Speak English แบบเจ้าของภาษา เพื่อเพิ่มโอกาสใช้ในการทำงานมากยิ่งขึ้น สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสายการบิน ครบทุกสายบริการในงานสนามบิน ให้น้องๆได้เลือกหลากหลาย และได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศในห้องปฏิบัติการเครื่องบินจำลอง Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner และท่าอากาศยานจำลอง แบ่งเป็น สาม tracks ทั้งการบริการผู้โดยสารภาคพื้น การบริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน และการขนส่งสินค้าทางอากาศ และปฏิบัติงานลานจอดอากาศยานค่ะ
ที่เลือกเรียนสาขาการจัดการธุรกิจการบินเนี่ย เพราะว่ามกรุงเทพนะคะของเราอ่ะมีอุปกรณ์ที่ครบครันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner และเราก็ยังมีหลักสูตรทั้ง สี่ ปีและ สาม ปีครึ่ง สามารถฝึกงานแล้วก็จบได้เลยนั่นเองค่ะ
สาขาวิชาการจัดการการโรงแรม จัดเต็มและโดดเด่นกับห้องปฏิบัติการแบบทันสมัย ให้น้องๆได้ลองปฏิบัติจริง ที่ห้องเรียนของรุ่นพี่เด็กการโรงแรม เช่น ได้ลองทำเครื่องดื่มจริงที่ห้องบาร์เทนดิ้ง ชมห้องปฏิบัติการ บี ยู Restaurant และลงมือปฏิบัติจริงที่ห้องบาร์เทนดิ้ง ที่รุ่นพี่ลงมือทำเอง ตัวจริงเสียงจริง ไม่มี stunt ส่วนน้องๆคนไหนที่รักงานบริการที่เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย มาที่สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและเรือสำราญ ถูกใจแน่นอน พบกับ Special Talk สุดพิเศษจากโรงแรมในเครือ ไอ เอช จี และรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ทำงานบนเรือสำราญ ยี่สิบ ปี ที่มาสร้างแรงบันดาลใจ ปลุก passion ใจรักบริการ ให้น้องๆแบบ Exclusive สุดๆ
อ่าจะต้องบอกงี้สำหรับการทำงานเรือสำราญอ่าเงินหมื่นไม่ต้องพูดถึงนะฮะเงินแสนก็คงได้จับแน่นอน โอ้
ให้น้องๆได้ฝึกวิชากันแบบจริง และยังมีพันธมิตรกับสถาบันทั้งภายในประเทศและระดับโลกอีกด้วย
ชอบมากค่ะ
อยากบินครับ
ตอบโจทย์อาชีพทุกสายงานด้านบริการที่คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวมกรุงเทพนะคะ